สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนบทเรียนเรื่องน้ำท่วมโลกและหอบาเบลด้วยกันนะคะ เพื่อให้คริสเตียนยุคปัจจุบันได้เข้าใจอย่างถูกต้อง และนำสิ่งที่ได้รับมาประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตค่ะ พี่น้องคะ สถานการณ์น้ำท่วมโลกและหอบาเบลนั้น เล็งถึงการไม่เชื่อฟัง มนุษย์ทำบาปซ้อนบาปต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า และความหยิ่งยโสที่จะไม่พึ่งในพระเจ้า บทเรียนนี้อิงในปฐมกาลตั้งแต่บทที่ 6 ถึงบทที่ 11 นะคะ เอาละค่ะ มาศึกษากันในเรื่องน้ำท่วมโลก เป็นผลการไม่เชื่อฟัง และต้องเผชิญกับความรุนแรง ปฐมกาลบทที่ 6 ข้อ 5 ถึงบทที่ 9 ข้อ 17 นะคะ ภาพรวมของเรื่องที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ เรื่องราวของน้ำท่วมโลกแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกของพระเจ้าต่อความบาปของมนุษย์ พระเจ้าทรงเสียพระทัยเมื่อเห็นความชั่วร้ายของมนุษย์มีมากมายบนแผ่นดินโลก และเขาความคิดในใจของเขาทุกอย่าง ล้วนแต่ชั่วร้ายตลอดเวลา ในปฐมกาลบทที่ 6 ข้อ 5 พระยาเวห์ทรงเห็นว่าความชั่วร้ายของมนุษย์มีมากบนแผ่นดิน และทรงเห็นว่าเขาความคิดในใจทั้งหมดของเขาล้วนเป็นเรื่องชั่วร้ายตลอดเวลา ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงตัดสินใจที่จะทำลายมนุษย์และสิ่งมีชีวิตบนโลกด้วยน้ำท่วม แต่ทรงพบความชอบธรรมในโนอาห์ผู้เป็นคนชอบธรรมดีพร้อมในสมัยของเขา ในปฐมกาลบทที่ 9 ข้อ 9 ต่อไปนี้คือลำดับพงศ์พันธุ์ของโนอาห์ โนอาห์เป็นคนชอบธรรมดีพร้อมในสมัยของเขา โนอาห์ดำเนินกับพระเจ้า มาดูในหลักการสำคัญสำหรับคริสเตียนยุคปัจจุบัน 1. ความรุนแรงของความบาป ความบาปไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่ส่งผลให้เกิดความพินาศ ค่าจ้างของความบาปคือความตาย ในโรมบทที่ 6 ข้อ 23 นะคะ ความบาปในยุคโนอาห์คือความรุนแรงและความชั่วร้ายเต็มไปหมด ดังนั้นคริสเตียนในยุคนี้จึงต้องตระหนักถึงความร้ายแรงของบาปที่เราทำต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า และหลีกหนีจากสิ่งยั่วยุที่นำไปสู่การประนีประนอมกับความชั่วร้ายในสังคม เช่นการล่วงประเวณี การลามก การเสพติด การนินทา ความโลภ พี่น้องสามารถเข้าไปดูภาพรวมของการกระทำที่พระเจ้าทรงเกลียดชังในกาลาเทียบทที่ 5 ตั้งแต่ข้อ 19 ถึง 21 ได้นะคะ 2. ความเชื่อฟังนำมาซึ่งความรอด โนอาห์รอดพ้นเพราะโดยตั้งใจทำตามทุกสิ่งที่พระเจ้าบัญชา ในปฐมกาลบทที่ 6 ข้อ 22 ความเชื่อที่แท้จริงคือการกระทำตามพระคำในยากอบบทที่ 2 ข้อ 17 เชื่อฟังพระคำของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ ถึงแม้ดูไม่สมเหตุสมผลในสายตาโลก เช่น การให้อภัย ความซื่อสัตย์ในธุรกิจ การใช้เวลาเงียบสงบส่วนตัวกับพระเจ้า คริสเตียนฝ่ายวิญญาณก็จะเข้าใจดีในสิ่งที่แนะนำตามหลักการตามความคิดของพระเจ้า แต่กลุ่มคริสเตียนเนื้อหนังนั้นก็จะไม่ชอบที่จะฟัง ไม่ตั้งใจที่จะนำไปปฏิบัติ จึงทำให้นึกถึงพระคำของพระเจ้าที่ว่าดูใน2ทิโมธีบทที่ 4 ข้อ 3 เพราะจะถึงเวลาที่คนจะทนต่อคำสอนที่มีหลักไม่ได้ แต่เขาจะรวมครูไว้ให้สอนในสิ่งที่เขาชอบฟัง เพื่อบรรเทาความอยาก ไม่ทราบว่าในคริสตจักรของเราเวลานี้มีสมาชิกสักกี่คนที่เข้าข่ายเป็นเหมือนกับพระคำข้อนี้นะคะ 3. พระเจ้าทรงรักษาพันธสัญญา หลังน้ำท่วมโลก พระเจ้าทรงตั้งพันธสัญญากับโนอาห์ว่าจะไม่ทำลายโลกด้วยน้ำอีก และให้รุ้งกินน้ำเป็นเครื่องหมาย ดูในปฐมกาลบทที่ 9 ข้อ 13 ด้วยเหตุนี้คริสเตียนต้องมั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้าว่าพระองค์ทรงซื่อสัตย์ในพระสัญญาของพระองค์เสมอ ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายขนาดไหน พระองค์ทรงอยู่เหนือกาลเวลานะคะ ดูในฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 8 นะคะ เอาละค่ะ ให้เรามาศึกษากันต่อในเรื่องหอบาเบล กับดักของความหยิ่งยโสและการรวมศูนย์กลางอำนาจ ในปฐมกาล 11 ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 9 นะคะ ภาพรวมของเรื่องที่ได้บันทึกไว้ หลังน้ำท่วมโลก มนุษย์เริ่มมีจำนวนมากขึ้น แต่แทนที่จะกระจายไปทั่วโลกตามพระบัญชาของพระเจ้า ดูในปฐมกาลบทที่ 9 ข้อ 1 พวกเขาตัดสินใจที่จะรวมตัวกันในที่แห่งเดียว และสร้างเมืองหนึ่งกับหอเตา เรียกว่าหอบาเบล ให้ยอดถึงฟ้าสวรรค์ เพื่อเราจะสร้างชื่อเสียงให้แก่ตัวเรา ประมาณว่าไม่ต้องพึ่งพาพระเจ้า ดูในปฐมกาลบทที่ 11 ข้อ 4 นะคะ พี่น้องที่รักให้ได้ชัดว่าการกระทำนี้เกิดจากความหยิ่งยโส คือตั้งใจจะสร้างชื่อเสียงให้แก่ตัวเอง และการไม่เชื่อฟังพระเจ้าคือขัดต่อแผนการของพระเจ้าที่ทรงตั้งพระทัยให้มนุษย์แพร่ขยายไปทั่วโลก พระเจ้าจึงทรงลงมาทำให้พวกเขามีภาษาที่แตกต่างกัน ส่งผลให้การก่อสร้างหอบาเบลนั้นหยุดชะงัก และผู้คนต้องกระจัดกระจายไปทั่วโลก มาดูหลักการสำคัญสำหรับคริสเตียนยุคปัจจุบัน 1. อันตรายของความหยิ่งยโส มนุษย์ต้องการสร้างชื่อเสียงให้แก่ตัวเอง โดยไม่พึ่งหรือให้เกียรติพระเจ้า พระเจ้าทรงต่อสู้กับคนที่เย่อหยิ่ง แต่ประทานพระคุณให้กับคนที่ถ่อมใจ ดูใน 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อ 5 นะคะ ดังนั้นเราต้องระวังความทะนงตนในความสามารถ ความสำเร็จ ทรัพย์สิน หรือตำแหน่งของเรา เราต้องถ่อมใจเชื่อฟังให้ทุกสิ่งเป็นไปเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงหรือเพื่อความต้องการของเราเอง ดูในโคโลสีบทที่ 3 ข้อ 23 นะคะ พี่น้องสามารถเปิดพระคัมภีร์ดูตามไปพร้อมบทเรียนได้นะคะ พี่เลี้ยงก็ต้องช่วยผู้เชื่อใหม่ฝึกเปิดด้วยนะคะ ให้ตรงกับที่พระเยซูตรัสสั่งไว้ว่าถ้าเจ้ารักเราจงดูแลและเลี้ยงแกะของเราเถิด อาเมน นะคะ 3. การพึ่งพากำลังของมนุษย์ พวกเขาคิดว่าด้วยสติปัญญาและความร่วมมือ พวกเขาจะสามารถท้าทายและเข้าถึงพระเจ้าได้ด้วยวิธีของตัวเอง พี่น้องที่รัก เราเองก็อย่าพึ่งพากำลังและความสามารถของเราแต่เพียงอย่างเดียว ในการทำพันธกิจหรือเผชิญปัญหาใด ๆ ให้เราถ่อมใจอธิษฐานและพึ่งพาการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในทุกเรื่อง ดูในสุภาษิตบทที่ 3 ข้อ 5 จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง อาเมน สรุปและหนุนใจ เราต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อฟังและถ่อมตน เรื่องราวของน้ำท่วมโลกและหอบาเบล เป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนหัวใจของมนุษย์ที่มักจะหันเหไปสู่ความชั่วร้ายและความหยิ่งยโส จากเรื่องน้ำท่วมโลกเราได้เรียนรู้ว่า พระเจ้าทรงบริสุทธิ์และจะทรงพิพากษาความบาปเสมอ แต่พระองค์ก็ทรงเปิดช่องทางแห่งความรอดให้แก่ผู้ที่เชื่อฟังและดำเนินชีวิตในความชอบธรรมเหมือนโนอาห์จากเรื่องหอบาเบล เราได้เรียนรู้ว่าการพยายามเป็นเหมือนพระเจ้า หรือการแสวงหาชื่อเสียงให้ตนเอง เป็นสิ่งที่ขัดต่อพระประสงค์ของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพร และเสริมกำลังพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ในการดำเนินชีวิตตามพระน้ำพระทัยของพระเจ้า พบกันใหม่ในบทเรียนหัวข้อต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ